ไข่ มีนวดแผนไทย
ใครมาเก่า
นวด
มีนวดมีนวดด้วย เครื่องนวด
ครับมี
เราไปจากรถหอ
ที่เป็นชาวบ้าน
ใครอะไปอะนี่ยังไง
น้ำปะปะปะแรงเร็วรู้สึกนวดแบบนี้ใช่ไหมครับ
โอ้แล้วก็มีแช่น้ำแร่สปา
สปา
สปา
โอ้
เดี๋ยวกัน
โอก็ได้
เซ็นอันนี้เอาเนาะ
ตื่นเต้นมาก
สวัสดีครับ
พี่จองเซ็นที่หมวกค่ะ
ไข่ออนเซ็นไข่ลวก
ไข่ลวกอร่อยไหมกินหรือยัง
กินเร็วครับอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะสวยมาก นี่พกติดรถตลอดเลย เป็น FC ไม่รู้จะเจอที่ไหนวันไหนแต่ถือปากกาแล้วค่ะ
ครับ
เพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่จอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อนบอกว่าอยากไปกิน birthday
ขอบคุณที่สุขสันต์นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับได้ครับนั่นนะครับ
ทำเองเห็นไหมเนี่ยำเองให้
ท
พี่จองคัลแลนแล้วก็น้องแดน
มีคอมเพล
ไม่ซักแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าซื้อสินค้าของพี่จองคัลแลนแล้วก็น้องแดน แล้วก็เดี๋ยวกลางเดือนนี้จะไปกรุงเทพก็จะไป
ไปเข้าบ้าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
มีความสุขขอบคุณนะคะที่ทำให้พวกเรามีความสุขค่ะ
ติดตามตลอดตั้งแต่คนยังติดตามไม่เยอะเลยค่ะที่คัลแลนไปคนเดียวอ่ะ แล้วก็พอมีพี่จองกับน้องแดนมาก็แบบสนุกมาก
รักมาก
ตลอด
ชอบมากดูทุก
เมื่อกี้พี่จองโบกมือให้เค้ก
ทำให้พวกเราได้ตามรอยไปเที่ยวด้วยรักมากมีความสุขมากจริงๆลายเซ็นของทุกคนนะคะเป็นพี่สาวกับน้องสาวแล้วก็ช่วยกันทำปฏิทิน
เสียดายจูดี้ไม่มาด้วยนะคะติดงานเหรอคะ
ยุ่ง
ยุ่งอยู่
ปากกา
น้องแดนพูดภาษาไทยดีมาก
아니 바꿨어요.
มีสัญญาณไหม
ก็จริง
โอ้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ไปลวกไข่น้ำแร่มา
อ๋อใช่ค่ะ
พอแล้ว
อร่อยมาก
ไม่ที่ลวกค่ะ
แล้วมีแช่น้ำร้อนอาบน้ำแร่
น้ำแร่
아, 또ต้นนี้ร้อนมาก
ร้อนมากค่ะ
อ๋อร้อนมาก
เจดองซาแบบนี้
จะผิวตุ่ม
อ๋อ ต้องเดินเลยไปอีกหน่อยนึงจะเป็นที่แช่ที่สามารถให้คนเราสามารถแช่ได้ ต้องเดินไปอีกนิดนึงค่ะ
อาจจะผิวแข็งแรงมาก
ไม่ค่ะทุกคน
ช่วงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ต้องเดินเลยไปอีกประมาณ 200 เมตร ประมาณนี้ค่ะ
ที่แม่น้ำใช่ไหมครับที่
ใกล้ใกล้กับน้ำตกจะมีเป็นน้ำแร่ร้อนๆเหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถจะไปแช่ได้
เรา
คนทั่วไป
มาจากตรงนี้เร็วค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไปมาแล้ว
เราหิวรู้สึกร้อนมาก
เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้ร้อน
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่คุย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย น้องตัวเองถ่าย
โอเค
เดี๋ยวส่งให้พี่หน่อยนะ
น้อง
เค้กขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่เหมือนกันค่ะ
จ้า
ครับ
แม่น่ารักมากค่ะค่ะพี่คัลแลนเร็ว
สวัสดีครับ
ไม่ยืนถ่ายรูปอะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
วันอาทิตย์เจอกันนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสองคนเลยใช่ไหมสองคนเลยใช่ไหม
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
เดี๋ยวรอข้างหลัง
หรือว่าจะถ่ายเดี่ยว
อ๋อถ่ายนี่แหละถ่ายนี่แหละถ่ายด้วยกันเลย
โอเคครับ มองกล้องนะ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคสวยครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวให้เขาก่อนให้เขาพี่สาวอยากเจอมาก เขาไปร้านน้องแดนมา3 รอบ
ครบหรือยังลายเซ็น
เซลฟี่ได้ปะ
เราโต้ไทย
ได้สิ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
นั่งรถมาหรือยังคะรถมาหรือยังคะ
นั่งรถมา
รถมา
ยังครับยังครับ
ขอกล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2 3โอเคครับ
เราไม่ต้องเดี่ยวแล้วเนาะไม่ต้องเดี่ยวแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้อง
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
ไข่ออนเซ็นไข่ลวก
ฮะไข่ลวก
อร่อยไหมกินหรือยัง
ไม่เร็วครับอร่อย
อร่อยไหม
I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall.